วันนี้มาเล่นกีตาร์ดีกว่า นี่ มา ต้องเดิน ล็อกว่า เอ๊ะ ใครโทรมากันเนี่ย คนกำลังจะเล่นกีตาร์เลย ไหนไหนไหนรับสายหน่อยสิ นี่โอเค อ่ะ ท่านล็อบบี้โทรมามีอะไรครับ ฉันมีเรื่องจะให้นายทำอีกแล้วน่ะ ถ้าไม่มีเรื่องนี้คงจะไม่เคยโทรมาหาผมเลยสินะครับ โอ้ ก็แง่แหละ ก็นายเป็นลูกจ้างฉันนี่ วันนี้ฉันจะให้นายสร้างเทวรูปเต้ JK หน่อยนะ มีคนเขาขอร้องมากันมากมายเลยนะ หาเทวรูปอีกแล้วเหรอ แล้วเมืองนี้มันจะสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่จะมีคนเข้ามาอยู่ โอ้น่ะทำไปเดี๋ยวมีคนเข้ามาเองเลยเนาะ ครับ ทำก็ได้ครับ โอ้ เขามาเบิกเงินนะที่ทำเนียบขาวนะ ได้ครับ ได้ครับ <sighs> ท่านล็อบบี้นี่ใช้งานเราเป็นว่าเล่นเลย เราไปรับ เงินสำหรับการสร้างเทวรูปเต้ JK ดีกว่านะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้มาทำเนียบขาวเนี่ย อ้าวท่านนายกล็อบบี้ มาก็ดีแล้ว เอานี่เงิน ขอบคุณครับ ให้มา3 ล้านดอลลาร์จะสร้างยังไงดีนะเนี่ย จะพอไหมนะ Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่ตายายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราได้ภารกิจมาจากนายกล็อบบี้อีกแล้วนะครับ ให้มาสร้างเทวรูปเต้ JK นั่นเอง เดี๋ยวเราจะสร้างข้างๆพี่ขวัญ KNcrazy เลยนะครับ ตรงนั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่บนหลังคาทำเนียบขาวนะครับ จะโดนเรียกไปปรับทัศนคติไหมเดี๋ยวไอช่องบินเนี่ยฮะโอเค ไปลุยนะฮะ โดยตัวพี่เต้ JK เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3 4 4 นะฮะ แต่ว่า เป็นมีอยู่ประมาณ2สีมั้งที่4 2 สีนั่นแหละที่เราไม่สามารถหาสีมาได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร ก่อนอื่นเลยเรามาทำฐานเพิ่มกันดีกว่า <laughs> เรียบร้อย นี่ได้แล้วนะฮะฐานสำหรับพี่เต้ JK ของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มทำตัวพี่เต้ก่อนเลยเนาะ ทำรองเท้าก่อนสิ ลืมและขนาดมันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 โอเค 8 บล็อก <laughs> ล่วงจนได้ วางไปทั้งหมด 8 บล็อกเลยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 บล็อกแล้วนะฮะ ก็ต่อขึ้นมา 1 แล้วก็ ตืดโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ รองเท้าพี่เต้มาแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นสีขาว เอาเป็นบล็อก snow นะฮะ เชื่อผมว่าบล็อก snow นี่แหละสวย เฮ้ยไม่เอาเป็นบล็อกควอตดีกว่า บล็อกควอตมันจะขาวกว่าหรือเปล่า แล้วก็ด้วยสีเทาปิดเหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ผมว่าให้มันเป็นสีดำไปเลยน่าจะดีกว่า นี่ครับ วางขึ้นมากี่บล็อกไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเอาให้มันพอกับพี่ขวัญ พี่ขวัญ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เอ๊ะ เอาเท่าพี่พีดีกว่าเนาะ พี่น่าจะอยู่ชั้นนี้นะครับ อ๋อ แค่รองเท้าใช่ไหม เอ้ย เอาแค่กางเกง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นับจากพื้นก็เป็น 12 บล็อกนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอเค ครบแล้วนะครับ ต่อไปก็วางให้มันเต็มเลยนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรเลยนะ ของพี่เต้ตรงนี้ กางเกงอะไรเป็นอะไรที่ง่ายมากอะของเต้อะนะ ของเต้ก็ไปยากเหมือนพี่ขวัญเลยฮะ ยากตรงหัว โอเค วางเสร็จแล้วนะฮะ มีอยู่อย่างหนึ่งคือผมลง World Edit แล้วทำไมผมไม่ใช้ นั่นดิ เนาะ ไม่เป็นไรนะฮะ ต่อมาเรามาวางอันนี้นะฮะ เป็นสีดำนะครับ แล้วนี่ เรามาถึงจุดที่บอกแล้วนะฮะ ว่าตรงนี้ของพี่เต้ต้องเป็นสีขาวอย่างนี้ ไอ้สีเทาอย่างนี้ นะ เป็นสีเทาอ่อนๆเนาะ ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นสีขาวเนาะ 11 บล็อกนะฮะ ลบ3เหลือ 8 บล็อกนั่นเอง ก็คือต้องวางขาวขึ้นไป 8 บล็อกนะ ก็ลุยเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 บล็อก นี่ snow 3 อันนะครับ ปั๊บ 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 โอเค วิ แจ่มจะแดมแจ่มว้าวมากนะฮะ ต่อไปเป็นสีดำอีกแล้วนะฮะ ตัวพี่เต้สีดำอยู่นะ แล้วก็ 1 2 3 4 5 มั้ง ประมาณ 5 ใช่ไหม ไม่รู้ 2 สีนี้ละกันนะฮะ เอาเป็น Magenta Stain Clay กับ Red Stain Clay นะ โอ้ ตัดสินใจยากมากครับ โอเค ได้ 2 สีนี้มาแล้วนะฮะ ต่อไปก็วางสีอ่อนก่อนเลยฮะ สีอ่อนวางพื้นยาวเลยอันนี้ จริงๆสีมันต้องอ่อนกว่านี้นะ สีวันนี้มันเข้มไปนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต่อไปก็วางสีแดงเข้มตรงนี้นะฮะ ตามรอยที่เหลือ ปั๊บปั๊บ นะฮะ ตรงกลางก็ใช้สีนี้เหมือนเดิม นอเปลี่ยนไปนะ <laughs> เปลี่ยนไปเยอะเลยแต่ก็ดูดี ไม่ได้ทุเรศทุรังอะไรนะฮะ มันเป็นสีดินน้ำ ดิน เรียกว่าอะไรดินเหนียวเหรอ เหนียวสีขาวนะ แต่มันกลายเป็นสีเนื้อก็โอเค ถูไถถูไถนะครับ นอในที่สุดพี่เต้ JK ของเราก็เสร็จสมบูรณ์ในทั้งตัวนะฮะ เหลือ แขนกับหัวนะ แล้วก็ความหนา ต่อไปเรามาทำส่วนทั้งส่วนตัวพี่เต้ก่อนไหม เอาเพิ่มความหนาเนาะ เอาให้มันสีเหมือนกันดีกว่า นี่ โอเค ผมจะทำไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา ทำเป็นตัว T ข้างหลังทีเดียวนะฮะ โอเค เราเริ่มขี้เกียจนะฮะ เราก็ใช้ World Edit นะฮะ ก็ปึ๊บนะฮะ แล้วก็ปึ๊บนะฮะ แล้วก็เซตนะฮะ แล้วก็คอร์สเลยนะฮะ Q U A R T Z นะครับ ปุ้ง เสร็จเรียบร้อย <laughs> มันดูแปลกๆเนาะ สีเลสเนี่ยแหละครับ วาง ก็ลงมา2บล็อกใช่ไหม ก็เป็น1ตึ๊ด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  นี่ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ลงมาอีกบล็อกหนึ่ง ฮึบ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เว้นมา2บล็อกนะฮะ แล้วก็ทำตรงกลาง โอเค อย่างงี้ ทำจนเหลือข้างล่าง3บล็อกก็คือถึงอันนี้นะฮะ ได้แล้วตัวทีพี่เต้นะฮะ แล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อย ให้มันสีมันดูแบบสลับกัน เราก็สลับมั่วเลยนะฮะ ตามใจ เรียบร้อย อารมณ์ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ดูแบบ มีกราฟิกเนาะ ต่อไปเราก็ทำ สีดำต่อนะฮะ นี่ทำง่ายๆเลย ง่ายมากๆนะฮะ โดยการ ทำอย่างนี้ โอเค ก็ปึ๊บ ได้แล้วนะฮะ เวนี้เป็นวิธีที่น้องบอกมาคือใส่เป็นตัวเลขมันจะได้ทุกบล็อกเนาะ โอเค ต่อไปเป็นบล็อกสีเทานี้นะฮะ ก็เป็น Cyan Clay นะฮะ Cyan Clay เป็น 159:9 นะฮะ 159:9 ใช่ไหม โอเคนะ เราใช้ World Edit ให้เป็นประโยชน์นะฮะ ช่วยร่นระยะเวลาในการทำขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต่อไปเหลือแค่จินตนาการนะฮะ นี่นะฮะ ตัวพี่เต้ นี่เสร็จแล้วนะฮะ ตัวพี่เต้หล่อเหลาเอาการนะฮะ แต่ดูผอมๆอย่างเงี้ยไม่รู้เนาะ โอเค แล้วก็เป็นสีดำเนาะ ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็เป็นสีขาวเหมือนเดิม เป็นสีดำ ก็จะเป็นสีเนื้อ2อันนะฮะ เรียบร้อยนี่ได้พี่เต้ JK เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้ผมขัดใจว่ะ มันต้องสีเทาอ่ะ ให้มันดูแบ่งชนชั้นหน่อยไหม ไหนเราลองใช้เซนส์ของเราในการวางให้สีมันดูไกลเกลี่ย เอาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> มันไล่สียากฮะ เอาอย่างเงี้ยแหละ ผมว่าน่าจะโอเคสำหรับผมนะ โอเค โอเค เอาตามนี้แหละนะฮะ ไม่แก้ละ ไม่แก้ละ ก็ไล่ลงมาใช่ไหม เรียบร้อย นะครับผม จะได้ ต่อไปเรามาทำความหนาแป๊บหนึ่งเนี่ย ความหนา เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นบล็อกคอร์ส ปั๊บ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  ปั๊บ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  เป็นบล็อก snow ตรงนี้ก็บกมือให้หมด บกมือ บกมือนี่ยกมือ แล้วก็เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไม่ใช่ละ โอเค แขนพี่เต้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มองมุมไหนก็ใช่ ได้แล้วนะฮะ ต่อไปเหลือแค่ส่วนหัวของพี่เต้เท่านั้นนะครับ โอ้ งานช้างเลยทีเนี้ย เรามาเริ่มกันที่สีเนื้อนะครับ แล้วก็เริ่มตรงจุดนี้นะฮะ ก็ไล่ยาวไปเดี๋ยวเราวางโครงหน้าก่อนเราค่อยมา แก้ให้มันแบบ สวยงามนะฮะ หน้าเราควรยื่นออกมาสักกี่บล็อกดี 2 บล็อกเนาะ 1 2 เราได้บทเรียนจากคราวที่แล้วมานะฮะ ว่ามันควรยื่นมา2 แล้วก็แปะตรงนี้นะฮะ แปะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะได้หน้ามาแล้วนะครับ ต่อไปก็บล็อกคอร์ส นิดนึง โอ้ยตรงนี้นะฮะ ต้องเป็นสีชมพูนี้เท่านั้นเลยนะครับ แจ่มแจ้งแดงแจ๋นะฮะ แก้มพี่เต้ของชมพูนะฮะ สวยงาม อันนี้ดูไปดูมาเหมือนฟันกระต่าย <laughs> มันมีรอยแบ่งพอดีนะฮะ นะฮะ น้องๆคนไหนอยากให้สร้างพี่ไหนบอกได้นะครับ แต่ว่าขอเป็น part ต่อจาก part ต่อจากอันเนี้ยนะฮะ part หน้าขอเป็นสร้างบ้านแบบ บ้านหมู่บ้านดีกว่านะฮะ บ้านแบบชาวบ้าน บ้านหมู่บ้านอะไรบ้านชาวบ้านนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างอย่างอื่นต่อนะครับ นะฮะ เป็นฟ้า ฟ้าแล้วก็น้ำเงิน น้ำเงิน โอเค ผมพี่เต้ได้แล้วนะครับ ก็มานั่งจัดวาง ก่อนอื่นเลยเริ่มจากสี สีนี้ นะแล้วก็เป็นสีนี้ สีนี้ นะฮะ แล้วก็สีนี้ สีนี้ นะฮะ แล้วก็เป็นสีนี้ สีนี้ แล้วก็สีนี้นะครับ เปลี่ยน นี่ต้องประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีนี้ต่อนะฮะ ก็เป็นสีนี้ต่อ อึ๊บมา แล้วก็ฟึบฟึบ มันก็ฟึบ เอาเป็นสีนี้นะฮะแล้วก็ ไล่ขึ้นมา ไล่ขึ้นมา แล้วก็ฟึบฟึบ แล้วก็ไล่ลงมา ไล่ลงมา ไล่ลงมาแล้วก็กลับมาเป็นเข้มเหมือนเดิม นี่นะพี่เต้ได้แล้วนะครับเป็นไง สวยงามไหม ต่อไปเราจะเหลือปกผมของเขานะครับผมที่แบบยื่นออกมานะเดี๋ยวเราลองดูดิว่ามันสีประมาณไหนอ๋อผมเต้ยื่นออกมาไม่ยากมากครับเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะผมเต้ ที่ยื่นออกมาจะเป็นอันนี้เข้มนะฮะแล้วต่อมาก็จะเป็น สีอ่อนเลยนะฮะแล้วก็อันนี้อุ้ยผิด แล้วก็มาเป็นสีเข้มแล้วก็สีเข้มตรงนี้นะฮะแล้วก็มาอ่อนหน่อยตรงนี้แล้วก็ฟึบ แล้วก็ ฟึบ ก็เป็นสีนี้นะครับแล้วก็สีนี้ปิด นี่ผมหน้าเต้จะมีแค่ประมาณนี้แหละไม่เยอะนะฮะ ผมใช้จินตนาการผมไม่ได้ใช้ อะไรเลยผมใช้แบบความรู้สึกนะฮะที่ออกมา ก็ ทำได้แค่นี้นะฮะอาจจะไม่สวยถูกใจน้องๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมทำสุดความสามารถของผมแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนเป๊ะอันนี้ผมก็ไม่มีความสามารถมากพอนะฮะ อันนี้จริงๆทำลวกๆไปก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยว จะมีหมวกฮูดบังนะฮะของเต้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะทำสกินผมกันไปทำไม เราจะไม่วางสีตามแบบนะฮะตรงนี้ โอเคเอ้ยใช้ได้นะฮะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะ นี่ขอเพิ่มอีกบล็อก โอเค นะฮะต่อไปเราก็เดี๋ยวข้างนี้ <laughs> โอเคข้างนี้ก็ทำอย่างนี้นะฮะทำให้สีเหมือนกับ ฝั่งนี้ของเรานะฮะ อย่าไปอิงตามฝั่งนู้นนะ อิงตามฝั่งนู้นผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค นะฮะสีมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะแล้วก็มาอุดข้างบน ฟึบ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหัวพี่เต้นะฮะแล้วก็เหลือหมวกฮูดของเขานะฮะโอเคผมได้ หมวกฮูดเต้มาแล้วนะฮะก็จะ เข้าไปในหัวประมาณนี้นะฮะก็ยื่น คือเอาง่ายๆประมาณตัวนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ใช้บล็อกควอตเนาะผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ ของเอาแค่ชั้นเดียวพอไหม เราจะทำเยอะไปทำไมอันนี้ผมก็ไม่ทราบ เฮ้ยผมว่าทำให้มันเกินมา เราไม่ได้ใช้สเกลจริงนี่หว่าเราต้องทำประมาณนี้เกินมาบล็อกหนึ่งฮะ ก็อย่างนี้นะฮะเพื่อความสมจริง นะฮะเราจะมีสีนี้ด้วยลืมไปนะฮะเป็นสีหูฟัง นี่สีเทาอย่างนี้นะฮะ เป็น9บล็อกนะฮะ แล้วก็ขึ้นมา ไม่ใช่9บล็อกดิ เอาแค่นี้พอ โอเค ใช้9ได้ป่าวะ ได้ใช้9ดีกว่า ก็ยื่นออกมา ฟึบฟึบ ฟึบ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  แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็9บล็อก ใช่ไหม โอเค ได้แล้วนะฮะ ต่อไปก็มาลงสี ผมเลือกใช้เป็นบล็อก snow นะฮะ แล้วก็บล็อกเทา ตรงนี้เป็นเทาให้หมดเลย นี่เป็น snow นะครับ มันไม่เหมือนนะ เพราะว่าสีมันจะเข้มไปอ่อนไปอะไรของมันก็ไม่รู้ ผมก็ รู้สึกเบื่อนะฮะ เบื่อมากนะไปเราไปทำข้างบนนะฮะ ข้างบนนี้ก็ใช้สีตัวนี้มาเทาแล้วใช่ไหม ก็ต้องไม่หยุดที่สีอื่นดิ เราก็ต้องมาเทาต่อนะฮะ ไปก็เป็น snow snow นี้นะฮะ แล้วก็เป็นคอร์ส สีมันต่างกันเกินไปทำให้มันดูตลกนะฮะ จริงๆมันก็สีจริงมันน่าจะสวยกว่านี้นะฮะ ก็ ทำไมข้างบนดันกลับเป็นเล็กกว่าของจริงวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร ก็เป็นบล็อกเทานะครับ อารมณ์ ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ไปเป็น บล็อกคอร์สเลย น่าจะโอเคกว่า อุ้ยหล่น เนี่ยผมชอบหล่นตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะ อ๋อ เหลือตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น snow แล้วก็เป็น snow ไม่ได้อีก กำ อ๋อ ได้ดิ เนาะ snow แล้วก็เป็น ไม่ใช่นี้ snow แล้วก็เป็นเทา นะฮะ ก็เป็นเทาเทา ก็เป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 เลยนะฮะ แล้วก็มาอันนี้ ก็เป็นเทาเทา นะครับ บล็อกมันเกินมาประมาณบล็อกหนึ่งนะ ก็ snow อันนี้เทา อันนี้ควอต ควอต แล้วก็ snow แล้วก็ snow แล้วก็เทา จริงๆอันนี้เราควรเปลี่ยนเป็นบล็อก snow เนี่ยอันนี้ก็เป็น บล็อกคอร์ส มันจะได้ดูแบบหลากหลายหลากหลาย โอเคได้แล้ว เย้ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ เหลือแค่ข้างหลังนี้นะ เหลือแค่ข้างหลังนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปเราก็ ใช้สี snow ไม่ใช่ดิ สีเทา สีเทา สี snow เฮ้ย มันมีเทาเข้มด้วยนี่หว่า นี่ เนี่ย ทำไมฉันไม่ใช่อันนี้ ทำไมฉันไม่ใช่อันนี้ตั้งแต่แรก ฮัลโหล มันจะวางเว้นกันเนาะ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ สีส้ม ตามนี้ โอเค แล้วต่อมาก็เป็น สีแดง ฟึบ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว โอเค เบี้ยวบอกว่า 1 2 เบี้ยวนะฮะ เหยียบมา ฟึบ ฟึบ แล้วก็ ฟึบ โอเค ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็ถมให้มันเป็นสีขาวด้วยนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับพี่เต้ อันนี้ไม่ใช่ เอ้ย อันนี้ใช่ อันนี้สิไม่ใช่ เราเปลี่ยนให้มันเป็นคอร์สให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่สวยเนาะ สีมันจะแบบวางแปลกๆอ่ะ ฉะนั้นเราทำเป็นบล็อกคอร์สให้หมดเลยดีกว่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่เต้ JK ของเราอาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเราจะทำให้เหมือนเป๊ะไม่ได้แต่ข้างหน้าใช้ได้อยู่นะ ไง โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเทลรูปเต้ JK นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากให้สร้างอะไรนะครับ เดี๋ยวจะสร้างให้นะครับ ตามคิวนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะสร้างอะไรมาดูกันนะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย ยู